ท่ามกลางความสับสนและความตึงเครียดทางการเมืองของประเทศไทย เวลานี้ทุกสายตากำลังจับจ้องไปที่สภาผู้แทนราษฎรซึ่งเตรียมจะลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ หลังจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีว่างลงจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ปลดนางแพทองธาร ชินวัตรออกจากตำแหน่งการเคลื่อนไหวครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญขององค์การเมืองไทยเพราะไม่เพียงสะท้อนถึงความเปราะบางของรัฐบาล แต่ยังแสดงให้เห็นถึงแรงกดดันจากหลายฝ่ายที่ต่างแย่งชิงอำนาจและอิทธิพลในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ บุคคลที่ถูกจับตามองมากที่สุดในขณะนี้คือ นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยผู้ที่ได้รับการสนับสนุนจากทั้งพรรคของตนเองและพรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาชน การรวมเสียงในครั้งนี้ทำให้เขามีโอกาสสูงที่จะคว้าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพราะจำนวนสสเสือที่สนับสนุนเกินกว่ากึ่งหนึ่งของสภา ถือเป็นแรงหนุนสำคัญที่คู่แข่งยากจะต่อกรได้ การจับมือระหว่างฝ่ายรัฐบาลเดิมกับฝ่ายค้านในบางส่วนถือเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นบ่อยนัก และแสดงถึงการคำนวณเชิงการเมืองที่ซับซ้อน อย่างไรก็ตามเบื้องหลังการสนับสนุนนี้ไม่ได้มาโดยไร้เงื่อนไข พรรคประชาชนยื่นข้อเสนอที่ชัดเจนว่าหากอนุทินได้เป็นนายกรัฐมนตรีเขาจะต้องนำพาประเทศเข้าสู่การยุบสภาภายใน สี่ เดือน และต้องเปิดทางให้มีการปฏิรูปกติกาทางการเมืองผ่านการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งอาจรวมถึงการทำประชามติหากเขาสามารถยอมรับเงื่อนไขเหล่านี้ ความร่วมมือก็จะดำเนินไปได้แต่หากไม่เป็นไปตามที่สัญญาไว้ รัฐบาลใหม่ก็อาจเผชิญวิกฤตซ้ำซ้อนทันที ในอีกฟากหนึ่งรัฐบาลรักษาการที่นำโดยนายภูมิธรรม เวชยชัยได้พยายามพลิกเกมด้วยการเสนอพระราชกฤษฎีกายุบสภา หวังเปิดทางให้มีการเลือกตั้งใหม่โดยเร็ว แต่ความพยายามดังกล่าวกลับถูกสภาองคมนตรีปฏิเสธ โดยให้เหตุผลว่ารัฐบาลรักษาการไม่มีอำนาจเพียงพอในการยื่นเรื่องยุบสภา การปฏิเสธครั้งนี้กลายเป็นประเด็นถกเถียงว่ากระบวนการดังกล่าวชอบธรรมหรือไม่และยังตอกย้ำถึงความเปราะบางของระบบการเมืองที่ยังหาทางออกที่ยั่งยืนไม่ได้ หลายฝ่ายวิเคราะห์ว่าหากอนุทินได้รับเลือกจริงเขาอาจเป็นเพียงนายกรัฐมนตรีชั่วคราวที่ต้องทำงานภายใต้ข้อจำกัดมากมาย ทั้งแรงกดดันจากสัญญาการยุบสภา ความคาดหวังจากประชาชนที่ต้องการเห็นการปฏิรูปจริง และการจับตาของฝ่ายตรงข้ามที่พร้อมโจมตีทันทีหากเกิดความผิดพลาดแม้เขาจะมีภาพลักษณ์เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จและนักการเมืองที่มีความอ่อนตัวสูง แต่ในสนามการเมืองที่เต็มไปด้วยกับดัก ความสามารถในการประนีประนอมเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ บรรยากาศในสภาช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการลงมติเต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวที่เข้มข้น ทั้งการวิ่งเต้นล็อบบี้การเจรจาต่อรองตำแหน่งและการปล่อยข่าวลือเพื่อเขย่าความมั่นใจของอีกฝ่าย การเมืองไทยในห้วงเวลานี้จึงไม่ต่างจากเกมที่เดิมพันสูง ซึ่งผลลัพธ์ในวันศุกร์จะเป็นตัวชี้ชะตาทิศทางประเทศในอีกหลายเดือนข้างหน้า ในสายตาของประชาชนความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถูกมองด้วยทั้งความหวังและความกังวล บางคนเห็นว่านี่คือโอกาสในการเริ่มต้นใหม่และแก้ไขกติกาทางการเมืองที่ไม่เป็นธรรม ขณะที่อีกส่วนหนึ่งมองว่าเป็นเพียงการสับเปลี่ยนตัวละครโดยที่โครงสร้างอำนาจยังคงเหมือนเดิม ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรประชาชนส่วนใหญ่ต่างเรียกร้องให้รัฐบาลใหม่ทำงานอย่างโปร่งใส ซื่อสัตย์และให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและความเหลื่อมล้ำที่กำลังกดดันชีวิตผู้คน วันศุกร์นี้จึงไม่ใช่แค่การเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ แต่เป็นบททดสอบของระบอบการเมืองไทยว่าจะก้าวพ้นวิกฤตไปได้หรือจะถลำลึกลงไปในวงจรแห่งความไม่มั่นคงอีกครั้ง โลกภายนอกเองก็จับตามองประเทศไทย เพราะความไม่แน่นอนทางการเมืองย่อมส่งผลต่อเศรษฐกิจและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด ไม่ว่าผลการลงมติจะเป็นอย่างไรเหตุการณ์ครั้งนี้ได้สะท้อนให้เห็นชัดเจนแล้วว่าประเทศไทยกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่เปราะบาง ความหวังความกดดันและความไม่ไว้วางใจปะทะกันอย่างเข้มข้น การเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งนี้จึงไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเมืองรอบใหม่ที่เต็มไปด้วยความท้าทาย และประชาชนคือผู้ที่จะต้องเผชิญผลลัพธ์อย่างแท้จริง